ายด่วนครับเพื่อนๆขายด่วนนะครับ100 บาทนะครับ savecointhai.com นะครับขายนะครับเหรียญ5 บาทนะครับที่มีทั้งเลข 5 ไทยนะครับกับเลข 5 อาราบิกนะครับราคาเพียง 100 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสนใจนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆสนใจนะครับสั่งกันเข้ามานะครับสำหรับเหรียญ5 บาทนะครับปี 2525 แบบนี้นะครับที่มี 5 ไทย 5 อาราบิกเนี้ยเพื่อนๆนะครับคุณวาสนานะครับสั่งมาทั้งหมด 1 เหรียญนะครับเป็นเงิน 100 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆโอนนะครับค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่ 59 นะครับแต่คุณวาสนานะครับเลือกปลายทางนะครับค่าจัดส่งปลายทางก็ 100 บาทนะครับตอนนี้ก็คือพร้อมจัดส่งแล้วนะครับเป็นเงินทั้งหมดจ่ายกับพนักงานขนส่ง 200 นะครับ มากกว่า 1 เหรียญก็ยิ่งดีนะครับมากกว่า 1 เหรียญก็ยิ่งดีนะครับเพื่อนๆสั่งมานะครับแล้วก็มีเพื่อนๆอีกท่านหนึ่งนะครับสั่งมาทั้งหมด 3 เหรียญนะครับสั่งมาทั้งหมด 3 เหรียญนะครับ มีบริการนะครับเพื่อนๆมีบริการนะครับเต็มที่เลยนะครับขายเพียงนะครับเหรียญละ100 เดียวครับ